ค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะคุณกันนภัทรค่ะ ไปแล้วนะ
เออขอโทษครับ พวกคุณร้องอะไรกันขนาดนั้นนะฮะ
โอ้ยเข้าใจคำว่า on top on top กัน ได้ไหมคะ
On top on top นะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้ฟังนักร้องศิลปินที่พ่นไฟไปแล้วสองท่านด้วยกันนะครับผมต่อไปจะได้พบกับศิลปินที่พ่นน้ำกันบ้าง นะครับผม อยากฟังไหมครับผม
ไม่ บอกเลยว่าเพลงนี้พิเศษมากขอยืนมุมนี้ไป เพราะว่า
เป็นคนที่ต้องมีมุมเป็นของตัวเองนะครับผมถ้ามุมนี้ไม่ได้เพราะจะถ่ายรูปมาแล้วไม่สวย
ไม่เพราะว่า
ต้องเป็นมุมนี้เท่านั้น
ถูก เอาเป็นว่าตอนนี้เชื่อว่าทุกคนอยากจะฟังเพลงเพราะๆจากกันแล้วนะคะเพลงนี้
ครับพี่กัน ไม่ต้องบิ้วขนาดนั้น
เหรอ
ครับ ช่วย
โอ้
ไปอย่างสงบสงบเลย
ให้ไปได้แล้วเหรอ
ไปแล้วล่ะครับผม
เดี๋ยว
ขอเสียงกับพี่แก้มด้วยครับผม
ขอเสียงให้กันค่ะ
ขอบคุณครับ เพลงนี้มอบให้กับ วัยรุ่นทุกคนนะครับผม
นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำ เหมือน จะชวน ใจ พี่หวนครวญคร่ำอาลัย น้ำตา อาบแก้ม เพียงแสง ด้วยเพชรสวย แวววับ จาก หัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจับตา นวลแสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า คราเมื่อ แสง ไฟส่องมา แวววาวชวนชื่ นชม น้ำตาแสงใต้ ดื่มใจ พี่ร้าวระบม ไม่อยาก พรากขวัญ พี่รม จำใจ ขม ใจไปจาก นวลเจ้าพี่เอ๋ย นวลเจ้าพี่ เอ๋ย
ขอบคุณมากมากครับผม ขอบคุณมากครับ
โอ้โหขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห เดี๋ยวเสียงกรี๊ดไปไหนเอาขอเสียงอีกครั้ง
ร้อนจังเลยครับอากาศร้อน
ค่ะอันนั้นพี่เขาฝากมาให้ลิซ่าค่ะ
ไม่ใช่ครับ
เขาฝากกันมาให้อ้าวเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นก็ถ้าเกิดฝากหอมแก้มครับผม
อ๋อ อย่าเล่นกับไฟสิคะ
แต่ เกรงใจสามีแล้วก็ลูกที่บ้าน
อุ้ยเขาก็รู้หมดสิคะ
เอาละครับผม
ค่ะกันอยากจะยืนหล่อๆเป็นเพื่อนพี่ก่อนไหม
ตอนแรกผมไม่รู้หรอกตอนแรกผม ใช่ครับได้ครับได้ครับ
เนาะโอเคเออน่ารักอ่ะ <laughs> เอาอยู่ด้วยกันไม่เอาคนเดียวไม่พอขออีกสี่
อ่า
เทพบุตรและนางฟ้าของเรามาเลยอ่ะเสียงกรี๊ดไปไหนเนี่ย โอ้ยไม่ได้เลย นะคะ ผู้หญิงจริงๆอยู่ด้านนู้นก็ได้นะคะ ผู้หญิงอะค่ะ
พี่ลิซ่า หนูรักพี่ลิซ่าตลอด
พี่แซวเล่นอ่ะวันนี้สนุกสนานมากๆนี่แค่แบบงานแถลงข่าวนะคะยังมีความสุขสร้างรอยยิ้มขนาดนี้ต้องไปเจอกันให้ได้นะคะ1 พฤษภาคมที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะกับคอนเสิร์ตการกุศลสร้างรอยยิ้มเพื่อผู้ยากไร้และด้อยโอกาสนั่นเองนะคะรายได้ก็ทำบุญหมดเลยนะคะต้องขอบคุณศิลปินทุกท่านที่เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ด้วยย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ใช่แค่5ศิลปินบนเวทีเท่านั้นเรายังมีอาร์มกรกัน นะคะมีตูมตามยุทธนามีฮั่นอิสริยะแกงส้มธนทัศน์ด้วยนะคะไปเจอกันได้เพราะว่ารายได้เนี่ยให้การกุศลหมดเลยนะคะสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยแล้วก็มูลนิธิทันตแพทยศาสตร์มหิดลด้วยวันนี้ขอบคุณทุกท่านจริงๆที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้สื่อมวลชนแล้วก็แฟนแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะไปเจอกันวันที่1 พฤษภาคมนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเชิญ ศิลปินนะคะแล้วก็ โอเคเราถ่ายภาพอีกสักนิดนึงนะคะก่อนที่จะให้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์ผู้บริหาร ขอเรียนเชิญนะคะหม่อมหลวงอุบลวดีชยางกูลควบคุมการผลิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณหมอด้วยนะคะ ท่านศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณทันตแพทย์ทิศนิติพันธ์จิรแพทย์นะคะ พี่เชงด้วยนะคะ อีกสักครั้งหนึ่งดีไหมคะ ขอเชิญตรงกลางเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ แล้วดิฉันก็มาอยู่ฝั่งนี้ตามที่ดิฉันตั้งใจนะคะ ขยับไปด้านโน้นนะคะ พลิกไลท์หน่อยได้ไหมคะพลิกไลท์ให้กับงานดีๆหน่อยได้ไหมคะ ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับงานดีๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านบนเวทีนะคะ และเจอกันในคอนเสิร์ตครั้งนี้คอนเสิร์ต สร้างรอยยิ้มเพื่อผู้ยากไร้